แตนเบียนไข่ทริคโคแกรมมาแมลงศัตรูธรรมชาติตัวเล็กที่มีความสามารถสุดน่าทึ่งกลยุทธ์เด็ดป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างปลอดภัย แตนเบียนไข่ทริคโคแกรมมานะคะถือว่าเป็นแมลงที่มีประโยชน์ต่อการกำจัดศัตรูพืช แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเกษตรกรรวมทั้งกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเกษตรมิติใหม่ของเราวันนี้ค่ะจะชวนทุกท่านมาทำความรู้จักกับแมลงศัตรูธรรมชาติในชนิดนี้กันค่ะ
แตนเบียนไข่เนี่ยจะเป็นแตนเบียนขนาดเล็กนะคะเราจะใช้ควบคุมศัตรูพืชในระยะไข่นะคะ การผลิตศัตรูธรรมชาตินะคะ เราต้องมี 3 ขั้นตอนหลักก็คือ 1 มีพืชอาหารนะคะ 2 มีศัตรูพืช แล้วก็ 3 มีศัตรูธรรมชาติสำหรับแตนเบียนไข่ทริโคแกรมมานะคะ ก็คืออาหารของเขาก็คือรำกับปลายข้าวนะคะ เพื่อที่เราจะเลี้ยงผีเสื้อข้าวสารนะคะ ที่เราจะนำมาเป็นแมลงอาศัยนะคะ ให้กับแตนเบียนไข่นะคะคือแตนเบียนไข่ตัวนี้จะมีขนาดเล็กมากประมาณ 0.2 ถึง 0.5 มิลลิเมตร ก็จะมีอวัยวะวางไข่ที่ปลายส่วนท้องนะคะ ทิ่มเข้าไปส่วนบนของไข่ ทีนี้ว่าไข่ของผีเสื้อข้าวสาร 1 ฟองค่ะที่โดนแตนเบียนเบียนเนี่ยสามารถที่จะมีแตนเบียนออกมาได้ 1-4 ตัว อย่างแรกเลยเกษตรกรจะต้องสำรวจพบไข่ของศัตรูพืชนะคะ ก็ให้นำแตนเบียนไข่เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ไปปล่อยนะคะประมาณ10,000 ตัวถึง 30,000 ตัวต่อไร่ โดยที่ปล่อยในช่วงเวลาหลัง 16 นาฬิกาก็คือ 4 โมงเย็นลดการใช้สารเคมีได้เยอะ 70-90% นะคะ
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะนำแตนเบียนไปใช้ในการกำจัดศัตรูพืชค่ะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ที่กลุ่มส่งเสริมการควบคุมศัตรูพืช โดยชีววิธีค่ะ กองส่งเสริมการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ย และศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ด้านการอารักขาพืชทั้งหมด 9 ศูนย์ทั่วประเทศค่ะ